มาเช็คกันเรื่องนี้เช็คแบบนี้คือเช็คประวัติอาชญากรรมออนไลน์ด้วยตัวเองตอนนี้เราสามารถเช็คได้แล้วนะคะคุณแม่
อืม เช็คได้แล้วเหรอ
ใช่ค่ะถ้าหากว่าเราเอ๊ะดูแล้ว ไม่ค่อยมั่นใจอ่ะก่อนที่จะตัดสินใจตกลงโอเคอะไรกับเขาไปลองไปเช็คประวัติกันดูก่อนดีไหมคะเพราะว่าทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยอำนวยความสะดวกให้ประชาชนสามารถเช็คประวัติอาชญากรรมออนไลน์ด้วยตัวเองเพื่อลดความยุ่งยากในการยื่นสมัครงานได้แล้วด้วยคือตั้งแต่วันที่1สิงหาคมเป็นต้นไปนะคะกองทะเบียนประวัติอาชญากรหรือว่าทว.สังกัดสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติประกาศเปลี่ยน
อืม อืม
URL เว็บไซต์ในการตรวจสอบประวัติด้วยชื่อสกุลเลขประจำตัวบัตรประชาชนออนไลน์นะคะไปเป็นของใหม่นะคะของใหม่เนี่ยจากเดิมเนี่ยเป็น www.crd-check.com ไปเป็น www.crd.go.th นะคะย้ำนะคะตัวใหม่นะ www.crd.go.th ค่ะเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนผู้ใช้บริการนะคะโดยการบริการของทว.ยังสามารถตรวจประวัตินำไปสมัครงานได้อีกด้วยการให้บริการในเว็บไซต์ของกองทะเบียนประวัติอาชญากรประชาชนสามารถดำเนินการได้ง่ายๆค่ะหนึ่งเลยคือขอตรวจสอบประวัติอาชญากรโดยกรอกข้อมูลชื่อสกุลหมายเลขประจำตัวประชาชนอัปโหลดบัตรประชาชนแล้วก็รูปถือบัตรประชาชนข้างหน้านะคะกดยืนยันรอผลตรวจอนุมัติประมาณ 7-15 วันทำการเมื่อเข้าเช็คสถานะขึ้นว่าอนุมัติแล้วนะคะประชาชนสามารถติดต่อรับผลการตรวจสอบได้ที่กรุงเทพนะกรุงเทพเนี่ยรับได้ที่กองทะเบียนประวัติอาชญากรหรือถ้าในส่วนของต่างจังหวัดนะคะก็ไปรับที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐาน 1-10 แล้วก็ศูนย์พิสูจน์หลักฐานจังหวัดทุกจังหวัดทั่วประเทศค่ะส่วน2นะคะตรวจสอบข้อมูลบุคคลตามโครงการลบประวัติล้างความผิดคืนชีวิตให้ประชาชนก็ไปตรวจได้นะคะว่ามีชื่อที่อยู่ในโครงการนี้หรือเปล่าโดยเป็นผู้ที่ศาลมีคำสั่งพิพากษายกฟ้องอัยการพนักงานสอบสวนสั่งไม่ฟ้องเป็นต้น ส่วนประชาชนหรือว่าบริษัทที่ต้องการตรวจสอบประวัติอาชญากรนะคะด้วยลายพิมพ์นิ้วมือนะให้นำหนังสือนำส่งตัวมาพิมพ์มือสามารถติดต่อพิมพ์มือได้นะคะในส่วนของกรุงเทพเนี่ยก็ไปที่กองทะเบียนประวัติอาชญากรส่วนต่างจังหวัดนะคะก็ไปติดต่อที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐาน 1-10 แล้วก็ศูนย์พิสูจน์หลักฐานจังหวัดทุกๆจังหวัดทั่วประเทศไทยค่ะ
โอเค